โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาลงวอลชิวๆกันอีกนะครับผม นานๆทีก็จะได้ลงนะครับ เพราะว่าทำเขาก็เหมือนจะลงกันเยอะมากๆ วันนี้ก็คุ้มค่าในการกดยานะครับผม ถ้าเป็นวันอื่นผมก็จะไก่ๆหน่อยนะครับผม ก็จะไม่ค่อยกดยาเล่นตีไก่ช่วงนี้ครับ
ตื่นเต้น
มีอะไรกดมีหมด
ตื่นเต้นนะทำมาลงเยอะใช่ไหมช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะมาละเราโอเคมากเลย
ใช่ใช่
เราเล่นแน่นอนครับ เพราะว่า มันคุ้มค่าครับ มันคุ้มค่าให้เราได้ตีครับ
อุ้ย โอ้โห ไปเข้าห้องน้ำกัน
ไม่ถุยดิ เดี๋ยวลืมพุ่งพี่
buff ให้ buff ให้ buff ให้มี่ buff ให้เบิร์ดหน่อย
เดี๋ยวนะ บับละ
ใช่
ตื่นเต้นกดอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย
พร้อมซัด
เอาเลยปะ
พร้อมเละต้องใช้คำว่าพร้อมเละดีกว่า
เดี๋ยวปั้นก่อนปั้นก่อนปั้นก่อน
เราพร้อมโดนยำ
ไหน
ปะ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อลืมบัฟไอ้นี่ให้ตัวเอง
เฮ้ยไอยาโตะกูโดนลัด
เฮ้ยอันนี้นะยาจกนะยาจก
ล่วงละ
เต่าวะเต่าวะเต่าวะ ตัวไหนดีตัวไหนดีไล่เก็บซากไล่เก็บซาก
ไหน โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
กระทืบ โบบะโบบะโบบะ
นี่ปะ
โบบะโบบะ
โอ้โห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 เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
วันนี้เขาน่าจะทำคลิปวันนี้ทำคลิปแน่เลยเขาลงคลิปมา2 วันแล้ว
เฮ้ย
ลุยลุยลุยเต่าเต่าเต่า
เอาเต่าเต่าไปไหนโม่
เอา
มามามา
นี่นะ
ทำไมวันนี้วิ่งหนีวะเอาลุย
ล่วงเลย เอื้อเอื้อเอื้อ
โบบะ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 
ได้ได้ได้
โบบะโบบะล่วงไปแล้ว
โอ้ลืมกดช็อกตลกปะเนี่ย
ไล่เก็บซ่าไล่เก็บซ่าไล่เก็บซ่าโอ๊ยเอาอา
ไล่ไล่
ฮัลโหลลืมกด
เชอร์เหรอ
ไล่
ช็อก
เอาไล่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 
ไล่ไล่ไล่นะไล่นะไล่นะ
ไล่ไล่
เดี๋ยวรอ
ไล่มาไล่มา
มาแล้วมาแล้ว
โบบะโบบะ
ไอ้ไล่ใช่ป่ะไอ้ไล่
โบบะโบบะตัวตึงตัวตึงตัวตึงอะทำ
ไอ้ไล่ใช่เปล่าเต่าไหมเต่าไหม
เต่าเต่าตัวตึงตัวตึงหัวตัวตึง
ไอ้เต่าไอ้เต่า ไอ้เต่าไอ้เต่า
ตัวตึงตึงเอาตัวตึงตึง
ไงครับไอ้เต่า
เต่าเต่าเอาเต่า
โอ้โหล่วงหนึ่งครับงานนี้
เต่าโอ้โหตึงตึงโดนตึงโดนตึง
นะ
มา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 ซัดเลย
แกละแก
กระโดดกระโดดสวย
เดี๋ยวเราเตือนนะแบบนึง
โดนตึงตึงโดนตัวตึงตึง วันนี้เราต้องตึงตึงเพื่อนๆได้ดิโอ้โห
อุ้ย อาเชอร์ไหมอาเชอร์ นิดนึงนิด
เออเออ
อาเชอร์อา
วันนี้ทำลงเยอะวันนี้ทำ
เออ
เชอร์นิดนึง
ลงเยอะเต่าเต่าอุ้ย
เอาไล่ไล่ไล่
ไอ้ไล่
ไล่
ไล่ไล่
ไอ้ไล่ไอ้ไล่เอาไปไหน
ไล่ไล่ เอ้ย
ไปไหนเรา
ไปไหนมึงไปไหน ออกไปไหนล่วงไป
ไปไหนไปนี่นี่ไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บ
โอ้ยเต่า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 
ไหนไหนไหน อ๋อเต่าใช่ไหมได้ได้
เออเต่าเต่าตัวที
ไอ้เต่า
โอ้โห
ไอ้เต่า
ตัวตึงอะทำตัวตึงอะทำตัวตึงอะทำ
แก้เหรอแก้เหรอ แก้เหรอเอ้ยไอ้ยาจกมึงรอดโอเค
ได้ ไล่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 
เอ้ย
โบบะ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 
เดี๋ยว
โบบะโบบะ
โอ้ โดนอะไรโอ้โหโอ้โห
โบบะโบบะอยู่ โบบะโอ้โหโดนแล้วโอ้โหเละแล้ววะวันนี้
ใช่ปะเดี๋ยวนะ
แดชแดชแดชขอทานประหลาดขอทานประหลาดหนีก่อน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 
คนชิม
แป๊บนึงหนีก่อน
ไหนไหน
อ๋อเดี๋ยวปั้นก่อน
วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนโอเคตัวไหนดี
เต่าไหม
เต่าเต่าเต่าดีเต่าอยู่แล้วเต่าอยู่แล้วเต่าอยู่แล้ว
ขยับหมออยู่ขยับหมออยู่เต่าใช่ไหม
เต่าอยู่แล้วโอ้โหเต่าอยู่แล้ว
เต่าเลยนะ
เต่า
โอ้โหเต่าอยู่แล้ว
เต่าอยู่แล้ว
โอ้ย
จังหวะนี้โอ้โหนี่ล่วงไปแล้ว
โอ้โหล่วงไม่พักล่วงไม่พัก
ล่วงไปพัก เบิร์ดเดี๋ยวแป๊บนึงเต่าตัวนี้ใช่ไหม
แกบินไม่ทันเลย
เอาแล้วมาดิมาดิครับมาดิโดนพิษแล้วโอ้โห
ไหน มา
ล่วงไหมล่วงไหมโอ้โหไม่ล่วงว่ะไม่ล่วงว่ะ
อ้าวเต่าอยู่แล้วเอ้ยเต่าล่วงแล้วไล่ไหม
ไล่ไล่ไล่
ไล่
ไล่ไล่ไล่
ไล่
เอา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 
ล่วงไปแล้ว
เอา
อย่า
ไออีอาร์เนียน เนียนมานานแล้ว
เนียนเนียน
พอด้านแล้วอ่ะ
เนียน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 ไปแล้วล่วงไปแล้ว
โอ้โหจังหวะนี้ต้องแสงชมพูกว่านี้ว่ะ
เดี๋ยวเอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อน เดี๋ยวเอาปั้นก่อน
ฟังก่อน
เห็นลูซิเฟอร์ใส่แล้วแบบ
โอ้โหไปเลยฮะ
ปั้นก่อนปั้นก่อนปั้นก่อน
ลูซิเฟอร์แบบไม่ไว้หน้าใคร
ไปดิไปดิไปดิอาเชอร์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 ก่อน
ไหนไหน
เจอ
ก็ได้เนี่ยอาเชอร์ก่อนก็ได้
อาเจออาเจอ
โอ้ โอ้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 โห
อาเชอร์ก่อนก็ได้แก้พี่แก้
คือได้แค่
ล่วงโอเคไล่
โอเคไล่ใช่ไหม โอ้โห
ไล่ไล่ โบบะโบบะ
ไอ้เกิน ไอ้ไล่ ล่วงไป ล่วงไหม
ไล่ก่อนไล่ก่อน
โอ้ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง
อย่างไม่ล่วงโอ้โห
หลบดีจังวะ
เขาตึงเขาตึงอ่ะ
โอ้ โดน ปรสิต โอ้ยโดนอะไรบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยแกให้ละเออ
อ่ะ ได้พี่ได้เอาแล้วเอาแล้ว
ใส่อยู่แล้วใส่อยู่แล้วใส่ผมใส่อยู่แล้ว
แล้ว หัวหัว
ใครโดนใครโดนใครโดน
ไอ้ไล่ไอ้ไล่
ไล่ไล่โดน
ไล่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 เออ
ล่วงไปแล้วเตาเตา
เอาล่วงไปล่วง
เอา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 เอ้ย
ได้หมดแล้วโถ
ไอ้นี่
โบบะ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 
เฮ้ยล่วงไปล่วงไป
ล่วงขอทำประหลาด ล่วง
ไอ้ยาจบ
ล่วง
อย่า
โอเค อาเชอร์
แสงปูวะแสงปูวะ โอ้แทบเหรอ
ไอ้แดดว่ะ
แทบเหรอ
ไอ้แดดว่ะเออเอาดิ
ล่วงไปแล้ว
ไอ้นี่เดียว
ไปดิ
เอาต่อดิเอาต่อ
ไอ้นี่
โบบะโบบะ
ไล่ไล่ไล่
โบบะโบบะ
โอเค
โบบะโบบะล่วงเตาเตาเตา
เอาล่วงไป ไอ้เต่าไอ้เต่ามา
โอ้โหโคตรมันอ่ะตายช่างมันตอนเนี้ย
ไอ้เต่าเออ
มันไว้ก่อนมันไว้ก่อน
เอาไปไหนไปไหน ไปไหนละ
แป๊บนึงนะ
เอ้ยนี่แกให้ละแกละ
อยู่นี่มันอยู่นี่พี่ ได้
เตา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 
โอ้ เอ
เดินมาหน่อยได้ไหมมันลึกเกินอ่ะ
โดน
เฮ้ย
มันลึกเกินมันลึกเกินเดินมานิดนึง
ได้ ไอ้ล่วงมันล่วงแล้ว
มันล่วงแล้วไล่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 
ไล่ ไอ้ไล่ไอ้ไล่โอ้โหโดน
โบบะโบบะ
ไล่
พิษเหรอโดนพิษเหรอเอาล่วงล่วง
ล่วงไปแล้ว อาเชอร์ได้ปะ
อาเจออาเจออาเจอ
แก้ชมพูดิ ชมพูโอ้โหโอ้โห
ไม่มีนี่ว่ะไม่มี
ไม่มีลูก
โอ้ย
อ่าได้ละ
แก
แก
ได้ละได้ละ
เป็นไร
ล่วงไปแล้ว
โอ้โหขนาดนี้เราล่วง
เตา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 
เตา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 
เอาต่อแล้วก็เลย ดันไปคอมโบไล่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อแล้วต่อแล้ว
โบบะโบบะแล้วโบบะแล้วโบบะ
ต่อล่วงตาย
ไล่เก็บซากไล่เก็บซากโบบะโบบะ
ไอ้ไล่มึงไม่ตอนเนี้ย ผมปรสิตว่ะ
โบบะโบบะ
โอเคสวยมาก
ไปดิ เอามาดิ
พี่ว่าแก้ให้แล้วโอเคแก้ให้แล้ว
เตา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  เอาเตาก่อนนะเอาเตาก่อนเอาเตาก่อน
ฮะ แย่ละ
ได้ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเตาก่อนเตาก่อน
ไหนครับต่อ
เฮ้ย
วิ่งงงนะเราเนี่ย
ล่วง
เออ
เอาล่วงไป
ไล่ไล่ไล่อุ้ยผมรวมใส่หัวว่ะ
ไล่ไล่ไล่
โอ้ยผม ปรสิตเหรอพี่
เอา Archer ก็ได้อะ Archer อยู่
ได้ ที่หาชื่อโอ้โห ไม่เข้าเลยผมไม่เข้า
รวมรวม ผมรวมแล้วผมรอ
เออได้
หล่อแล้วโอ้โหหล่อแล้วใส่
รวมแล้วรวมแล้ว โอ้โห
โบบะโบบะโบบะ
โอ้โหนินเรา
หนีล่วงหนีล่วงเราก็ไปแล้วหนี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 แล้ว
โดนสวนวะ ผมโดน
ตีปั้นรอตีปั้นรอ
ไม่ใช่ผมโดนสวนว่ะ
หนีแล้วโอ้โอ้
นินร่วงตีปั้นรออยู่
นี่ครับหนีหนีเพื่อนๆปั้นก่อนนะปั้นก่อน
ผมไม่ปั้นเลย อ๋อได้มาแล้วแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไล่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 
ไหนโอ้โห
ไล่เหรอไล่เหรอ
ไล่อยู่แล้ว
มา เอาไอ้นี่อยู่แล้ว
โบบะโบบะโบบะ
โอ้โหโอ้โห เขามาแล้วเขาก็ไป
เข้ามาแล้วเขาอ๋อเขามาตัดหมอแล้วเราก็ไป
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแน่ไล่ไล่ไล่
เอาดิเอาอยู่เนี่ย
โบบะโบบะ
เอาอยู่โอ้โห
โบบะโบบะ
ยังไม่ล่วงวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อยังไงครับ ยังไงครับ จะแก้พี่เบิร์ด
โบบะโบบะอยู่โบบะอยู่
โอเคเอาแล้วเอาแล้วยังไงครับเอายังไงครับเอา
ล่วงปะ ล่วงไปแล้วโอเค
โอ้ ล่วงมาแล้ว
ไป
เตาเตาเตา
ไอ้เต่าใช่ป่ะไอ้เต่าใช่ป่ะ
ไม่มี ไม่มีเนี่ยว่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีลูกแก้วไม่มีลูกแก้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไร ตีไปได้พี่
อ่าได้ละได้ละ
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยโบบะอย่างเดียวโบบะจังหวะนี้
โอ้โห
โอ้โหโบโอ้โหโบบะไม่ออกต้องเพ่นแล้วครับ
สวนว่ะ ผม ปรสิตว่ะแป๊บนึงนะ
นินจาล่วงก็ต้องเพ่นละครับเพ่นแล้วครับเพื่อนๆ
เห็นเลยเป็นเลยผมปรสิต เออ
หนีแล้วอุ้ยขอทานประหลาดจะมาพิษผมด่วนเลยเพื่อน
โอเคโอเค เฮ้ยนี่
เอาตัวไหนเนี่ยงง
ไอ้เต่าเนี่ย
เอาเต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 า
โอเคเต่านะเต่านะเต่านะ
พี่เบิร์ดติดต่อ
ผมมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โบบะโบบะโบบะ โบบะโอเคไล่เก็บไล่เก็บ
เฮ้ยล่วงไปโอ้โหโรเซตเตอร์ก็ล่วง
ไล่เก็บโอ้โห
แล้วล่วงว่ะ
โบบะโบบะ โบบะโบบะ
อะไรพี่วันนี้ เออล่วงไป
โบบะโบบะโอ้โหตีปั้นตีปั้นตีปั้นเน้น damage เน้น damage ตีปั้นก่อนพี่ปั้นก่อน
ปั้นปั้นก่อน
ได้ได้ได้
ปั้นอยู่ไหนวะ
เอ้านี่ไง
ปั้นอยู่ไหน อันนี้ถามเอาฮาใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง
โบบะโบบะ
เอาไอ้นี่ป่ะชมพูเนี่ย
อาเชอร์อาเชอร์ครับอาเชอร์
โอ้โห
โบบะไปทิ้งแล้ว
โอ้โห ต่อไปวะ
โบบะโบบะ
เอาลูกพี่หนึ่งลูกพี่หนึ่งโอ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่า
ได้เต่านะเต่านะ
เนี่ยเออลงเรือไปได้ปะลงเรือไปได้
ตัวตึงตัวตึงโอ้โหค้างอะครับเพื่อนๆผมค้าง
ตัวตึงเลยใช่ป่ะ ปรสิตเลยดิ ไอ้เต่าโอ้โหมันล่วงเลยแล้ว
โบบะโบบะโบบะ
มันล่วงไปแล้วโอ้โหไอ้นี่ต่อเลยเนี่ย
เล่นซ่า อย่างนี้ต้องต่ออีกแล้วครับ
คู่หูมันเนี่ย เออ คู่หูมันเนี่ยคู่หูมันเนี่ย
เรียบร้อยโอเค
PR PR
เดี๋ยวนะ
เยอะเยอะ
4.7
ถ้ากดอย่างเงี้ยคุ้มมากเลยจริง
เฮ้ยโหโดนปิดอย่างงี้
แต่ว่า ต่อว่าต่อมาเนี่ยต่อมาเนี่ยต่อมาเนี่ย
แสงสีม่วงไอ้
โอเคโอ้โห
ต่อมาเนี่ย
นี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
่
มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้
มาต้องออกอยู่แล้วคนเนี้ย
จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้
ไปไหนแล้ว
หมอ
โอ้เขาตัดหัวว่ะ
ก็ผมก็ทำตอนผมตีไก่รัวต่อโบบะโบบะ
อืมอืม
โบบะโบบะ
อืมโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เนี่ยเอาตัวนี้ใกล้ๆ
เอาไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ใกล้ๆเออใกล้ๆเออ
อันนี้ก็ได้เห็นเพิ่งเห็น
ได้พี่ เออล่วงไปเอ้ามันมา
เรียบร้อยผมรวมต่อเลยเอาผิดตัวพี่
โอ้ อย่าจบอย่าจบล็อกผม มาแล้วแล้วแล้ว
รวมต่อรวมต่อ
เดี๋ยว
ไปแก้ให้พี่เบิร์ดก่อน
โบบะโบบะโบบะ
โอเค
โบบะเรียบร้อย
โอ้ล่วงไป
ขอทานประหลาดอาเชอร์
โอ้โหแดบว่ะแดบว่ะ
เชื่อ
ผมก็ทำไปเมื่อกี้
เต็ม อืม
ล่วงไปแล้วเตา
โอ้ไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ยอยู่
เอา
โบบะโบบะ
ใกล้ๆ มันยังไงโอ้โห
โคตรนัวโคตรนัวเพื่อนๆ
มาจะเกิดใช่ไหมมานี่มานี่มานี่ มา เนี่ยคนเนี้ย โอ้โห โอ้โห
วิ่งไปไหนแล้ว
โอ้โหเอาล่วงแล้วล่วงแล้ว
เออ
แต่ที่แน่ๆ
เฮ้ยโอ้โหยาจก
เอ้ยปั้น
วันนี้
ยาจกล็อกปีจาก
ไม่ปั้นก่อนปั้นก่อนปั้นเล็กก่อนปั้นเล็กก่อน
ได้
ได้ครับได้ครับได้
บัฟหมดบอกนะพี่ผมบัฟ
โคตรมัน
โอ้โหโอ้โหหมอ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหโดนล็อกว่ะ
เฮ้ยยาจกยาจกล็อก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวบัฟให้คุณเบิร์
แป๊บนึงนะ ขอทานประหลาด โอเค
ไม่ให้พักก็รวยไม่โอ้โห
ไล่นะไล่นะ
ยังบัฟไม่เสร็จเลย
โบบะโบบะโบบะโอเค เรียบร้อย เฮ้ยเขาเริ่มแบกวงในฝ่าวงล้อมาแล้วอ่ะเอาเลย
ไหนไหน
เข้าทางเข้าทาง
เต่าใช่ปะรวมแล้ว
ก็ต้องเต่าอยู่แล้วครับโบบะโบบะ
เอ้ย
โบบะโบบะ
ออกเพิ่มเลือดไม่ได้มันน่าจะร่วง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังไงครับยังไงครับ
เคอาร์เนี่ยนินนินนินหมาแล้วโอ้โหนินใส่ผมแล้ว
ไหน พี่เบิร์ตตีปั้นนะดิ
เดี๋ยวเออ ไม่คือเก็บลูกแก้วไง
ผมก็แดดโอ้ผมก็ดีดิครับเพื่อนๆโอ้โหตีปั้น
อ๋อได้ได้
นี่ไงนี่ไง
เหรอโอ้โหตีปั้นเหรอ
เอาอยู่เอาอยู่เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้
เอาอยู่เนี่ยเอาอยู่
แกแล้วแกแล้วแกแล้ว
ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไปทันเดี๋ยวเพิ่ง
ใจเย็นเพื่อนๆใจเย็น
แข็งไว้แข็งไว้
จะค้างแล้วแกหน่อยแกหน่อยจะค้างแล้ว ผมจะค้างแล้วผมจะค้างแล้ว
เออ
แกแล้วแก
สวยสวยสวย
แก้ กูดาวแล้ว
รอเขาตีอยู่โอเคข้างแล้วรอดแล้วครับเพื่อนๆ กระทืบต่อเลย
ใช่ใช่ ผมเอาไล่อยู่แล้วเนี่ย
ไล่นะไล่นะไล่นะ
รวมไล่อยู่แล้ว ใช่เออรวมตาย
เรียบร้อย
เต่าเต่าเต่า
ต่อเลยปะ
ค้างผมค้างผมค้าง
ใช่ผมรวมรอไอ้เต่า
โบบะโบบะ
อืออือเอ้ยเอ้ยเอ้ยโหติดพลังไอ้ยาจก
โบบะโบบะ โบบะโบบะโบโบบะโบบะ
ไอ้ยาจกรับถึงทาง
ไปไหนแล้วอาร์เชอร์
อืม แปลER พี่อ๋อลูกแก้วไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี ไปตีปั้นก่อนไปตี
เอาฮิโซการเนียนปั้นโอโน
นี่เอ้ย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 อ๋อทำไมกดแก้ไม่ได้วะ
นายทำงี้ดิครับ
กดโอ้แก้ไม่ได้
เฮ้ย เอ้า งงไม่บอก
เดี๋ยวผมไอ้นี่อยู่โอเค
ผมงงผมแก้ไม่ได้
ตีตีตี ต่อมาต่อมาเนี่ยต่อมาเนี่ย
ต่อเลยเจอใคร
เอาใครดีวะเนี่ย
ไหนใครใกล้ใครใกล้
เอานินก่อนเลยอะใครใกล้ๆเอาเนี่ย
เอาไล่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 
เอาไอ้เนี่ยไอ้ไล่
โบบะโบบะเลยเนี่ย
ไอ้ไล่ อ๋ออ๋อ เออไอ้นี่ก็ได้ใกล้ๆเนี่ยไอ้เต่า
ใกล้เอาใกล้ๆอย่างเดียวผมเอาใกล้ๆอย่างเดียว
เอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาไหน
ใครใกล้ก็เอาเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่ง
เอาเนี่ยไล่เก็บก็ได้เนี่ยไล่เก็บกันไล่เนี่ยเอาเนี่ย
คนนี้วิ่งหาเลย มาโอ้โหแลบไปแล้วเออล่วงไป ไอ้เต่า ไอ้เต่า
ใส่อยู่แล้วใส่อยู่แล้ว
โอ้โหไม่รอดนะไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เรียบร้อย เรียบร้อย
อิโซอะไรวะ
เรียบร้อย
ไหนครับ
อิโซ
เฮ้ยโซอย่า
ไอ้นี่วะ
อีโซอย่าตีปั้นผม
ทำไมครับ โอ้ เออเอื้อ แล้วเขาตีปั้นเราเหรอ
ใช่แล้ว
อืม
โอ้โหมันสุดละ
เอาพอเล่นดีๆก็เงี้ย
อืม ไหนไหนโอ้มีสองตัว
เนี่ยเอาไล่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 ก่อนไล่ก่อน
ได้
อ้าวอ้าวไงครับ
เอาไปไหนละ
โอ้โหหลบโคตรดีอ่ะหลบโคตรดีอ่ะ
เออ
ไอ้เต่าก็ได้
ไอเต่าก็ได้นี่เออใกล้
ต่อได้ต่อได้
ไปอีกละ
ๆเออเอา
ปั้นก่อนละกันปั้นก่อนเอางั้นเอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อนเพื่อน
ได้
มีเดี๋ยวระวัง วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนมี
ได้ครับได้แต่จะวิ่งไม่ได้
แก้ตัวเองตายแล้วนะตายตายตาย
ไปละ
เอาแก้ให้ละแก้ให้ละ
โอเคโอเคปั้นก่อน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 
ได้อยู่ได้อยู่นะ
มามามาเต่าเต่าเต่า เต่านะเต่านะเต่านะ
ไหนโอ้โห มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ผมตามไม่ทันโอ้โหไอ้เฮียนี่มันล็อกอีก
มาแล้ว ไหน
เฮ้ยฮิโซอ่ะ
ฮิโซโอ้โหฮิโซยังจบอยู่ตายแล้วเพื่อนๆที่หายแล้ว
เป็นไรสตรีมแล้ว
ต้องเฝ้าเดี๋ยวต้องเฝ้าไปวะโอ้ยโอเคชนะทันโอ้โหสนุกมากเลยครับวันนี้เพื่อนๆ แล้วก็โคตรสนุก
อืม
ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เกือบตาย
ก็ไม่เท่าไหร่